สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับชาว YouTube นะครับ วันนี้ต้อมพามารีวิวรถตัก ขนาด 2 คิวนะครับ ตัวนี้เป็น TCM นะครับ E840 นะครับ ตัวนี้รุ่นก็กลางๆนะครับ ไม่ได้ใหม่มากนะครับ เท่าๆ WA 200 รุ่น 3 นะครับ TCM E840 นะครับ วันนี้เราเริ่มจากรีวิวด้านเครื่องยนต์ด้านซ้ายนะครับ เครื่องยนต์ 6 สูบนะครับ เป็น Isuzu นะครับ ของ Isuzu นะครับ 6BG1 Turbo นะครับ สภาพเครื่องสวยๆนะครับ ตัวนี้ก็มีสนิมบ้างนะครับ ตามขอบๆนะครับ พี่ๆท่านใดหารถตักนะครับ ระบบไม่ค่อยเยอะนะครับ รุ่นกลางกลางเก่ากลางใหม่นะครับ ก็แนะนำตัวนี้เลยนะครับ บุ้งกี่ขนาด 2 คิวนะครับ TCM E840 นะครับ บุ้งกี่ 2 คิวนะครับ ขนาดยางก็ 17.5 25 นะครับ นี่ครับ ตัวถังเดิมๆนะครับ สีสันเดิมๆ ตัวนี้ไม่ทำสีนะครับ นี่ครับ เครื่องสวยแห้งๆนะครับ เครื่อง Isuzu 6 สูบเทอร์โบนะครับ E840 นี่เป็นตัวสุดท้ายของตระกูล 8 นะครับ ตระกูลซีรีส์ 8 ของ TCM นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ถัดจากนี้ก็จะเป็น L20 แล้วนะครับ ก็ค่อนข้างใหม่นะครับ ตัวนี้สภาพยางด้านหน้าใหม่นะครับ วงกี่สวยนะครับ 2 คิว มีสนิมบ้างนะครับ เดิมๆ ตัวนี้ไม่ได้ทำสีนะครับ รถนอกนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ 100% นะครับ การันตีนะครับ ทางร้านนำเข้าเองนะครับ จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ นี่นะครับ ขนาดยาง 17.5 25 รถตัก TCM E840 ระบบเลี้ยวเอวอ่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างบนนะครับ สภาพ เดิมนะครับ ตัวนี้เดิม เบาะเดิมนะครับ control เดี่ยว เกียร์นะครับ เดินหน้า 4 speed นะ1 2 3 4 นะครับ เดินหน้า 4 ถอยหลัง 4 เครื่องปั๊มเกียร์ดีพร้อมใช้งานนะครับตำหนิที่มีก็จะเป็นเนี่ย อันนี้เครื่องนะครับ เร่งเครื่องนะครับ เครื่องดีนะครับ นิ่มเลย นิ่มมากๆนะครับ เกียร์ดีนะครับเดี๋ยว test ลองยกกันดูนะครับ control เดี่ยวนะครับ นิ่มๆกันเลยนะครับ ขึ้นลงโอเคเลยนะครับนี่ ใช้งานง่ายนะครับ control เดี่ยว ครับ พี่ๆท่านใดสนใจรถตัก 2 คิวนะครับ สอบถามเพิ่มเติมต้อมได้นะครับ เบอร์นี้เลย 087 นะครับ 911 8593 นะครับ จะขอรูปขอวิดีโอทดลองใช้งานเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อต้อมได้โดยตรงนะครับ ร้านเราเปิดทุกวันนะครับ อยู่สมุทรสงครามถนนพระรามที่ 2 นะครับ มาง่ายติดถนนใหญ่นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ